ฉลองความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คนแน่นขนัดล้นทะลักกับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดสำหรับอาหารแมวและสุนัขคานิว่า และการก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 กับ 4 พรีเซนเตอร์ โดยคุณนิติพงศ์ เลาหวิศิษฏ์ และคุณจารุวัฒน์ เลาหวิศิษฏ์ กรรมการบริหารบริษัท เพ็ท โพรเทคฟู้ด จำกัด ทุ่มงบเนรมิตทุกพื้นที่ ขอบคุณลูกค้าจัดงาน ทุกเวลามีคานิว่า ณ เซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับสำหรับพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับเราก็ถือโอกาสดีนะครับก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับพร้อมกับ ขนมแมวเลียคานิว่าครีมี่นะครับก็จริงๆคุณเชนกับคุณโอปอลเนี่ยการที่แบรนด์เลือกพรีเซนเตอร์แต่ละครั้งนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเราต้องเลือกคนมา represent แบรนด์นะครับในส่วนของคุณเชนกับคุณโอปอลเนี่ยเราวางไว้เป็นสัญลักษณ์ของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่แบรนด์หวังว่าสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้า Gen Z นะครับแล้วก็ขยายตลาดต่างประเทศครับผม
ครับนอกจากเปิดพรีเซนเตอร์ใหม่ 2 ท่านแล้วนะครับ เรายังเปิดตัวสินค้าใหม่ 2 item ด้วยนะครับ item แรกก็จะเป็นตัว Kaniva Holistic Grain Free นะครับที่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เป็น Non GMO นะครับเป็นอาหารที่สะอาดปลอดภัยนะครับไม่มีการตัดแต่งพันธุกรรม แล้วก็ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากๆเลยนะครับมีส่วนผสมของ กรดอะมิโนนะครับที่สามารถดูดซึมได้เลยนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของซินไบโอติกด้วยนะครับที่ประสานระหว่างพรีและโปรไบโอติกนะครับและ item ที่2นะครับก็เป็น ขนมแมวเลียนะครับคานิว่าครีมี่นะครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มีส่วนผสมของ Fleetbit นะครับที่มีส่วนผสมของไบโอตินนะครับและคอลลาเจนนะครับแล้วก็เพิ่มความน่ากิน อันนี้ท้าให้ แมวท่านใดที่แบบอาจจะไม่ชอบทานแมวเลียอย่างเงี้ยให้ลองมาทานคานิว่าตัวครีมี่ดูนะครับอันนี้ทวีคูณความอร่อยด้วย Fleetbit เลยนะครับ
ครับจริงๆแบรนด์คานิว่าของเรานะครับปีนี้นะครับเข้าสู่ปีที่4นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าแบรนด์เรานะครับจริงๆก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วครับแต่ในแต่ละปีที่เราดำเนินธุรกิจนะครับโดยปัจจุบันนะครับในช่องทางการจัดจำหน่ายในประเทศเนี่ยเรามีการวางจำหน่ายกว่า 1,800 แห่งนะครับครอบคลุม pet shop นะครับแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับทั่วประเทศรวมถึงขยายตลาดนะครับไปสู่ต่างประเทศด้วยนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเรามีวางจำหน่ายนะครับกว่า 15 ประเทศทั่วโลกนะครับโดยเราใช้เวลา 2 ปีนะครับในการขยายตลาดต่างประเทศทั้งหมดนี้นะครับที่แบรนด์ทำเนี่ยเราต้องการให้แบรนด์อาหารสัตว์สัญชาติไทยนะครับเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมากยิ่งขึ้นครับ
ครับแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวของผมอะผมรู้สึกว่าแบรนด์คานิว่าเป็นแบรนด์อาหารแมวที่มีความใส่ใจมากๆครับแล้วก็ รู้สึกว่าเขาตั้งใจพัฒนาสูตรมาเพื่อตอบโจทย์ ถึงสัตว์เลี้ยงแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาคนเลี้ยงสัตว์อย่างแท้จริงเลยครับแล้วก็แน่นอนว่า ตัวอย่างคานิว่า Creamy ครับขนมแมวเลียอันนี้ก็จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนแล้วก็ไบโอฟินนะฮะที่สำคัญเนี่ยเขามีWheat Bit นะที่มีเฉพาะแค่คานิว่าด้วยนะครับก็ยังไงถ้าทุกคนได้ให้น้องแมวลองอ่ะผมรับรองว่าน้องแมวถูกใจแน่นอน
ครับส่วนตัวผมก็เคยเห็นคานิว่าตามสื่อต่างๆมาพอสมควรเลยครับพอวันนี้ได้มาร่วมงานกับคานิว่าจริงๆก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะรู้สึกว่าคานิว่าเนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์อาหารแมวที่น่าเชื่อถือมากแล้วก็คือ ผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าได้ยินมาว่าคานิว่าเนี่ยมีการพัฒนาสูตรมากกว่า3ปีครับแล้วก็มีขนาดเม็ดที่พิเศษซึ่งรู้สึกว่านี่แหละครับจุดแข็งที่ทางแบรนด์ใส่ใจน้องหมาน้องแมวแล้วก็ เจ้าของน้องหมาอย่างจริงๆจริงๆครับ
ก็ดีใจครับจริงๆก็จริงๆน้องแก้มบุ๋มเป็นคนที่รักสัตว์มากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงของเขาเองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีเป็นหลัก50ตัวถึง100ตัวแล้ววันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะ
จริงๆแล้วก็แบบว่าจริงๆอะรู้จักกับทางแบรนด์อะมานานแล้วนะคะก็แล้วเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดของอาหารสุนัขเนี่ยขยายไปไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็เลยดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้แบบอ๋อเดี๋ยวจะให้น้องแมวลองไปกินตัวขนมแมวเลียตัวใหม่ จริงๆอะก็สำคัญค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาหารเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเลือกอาหารที่ไม่ดีหรือว่ามีสารตกค้างอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือโรคต่างๆพอโรคต่างๆเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยก็จะต้องมานั่งรักษาเสียค่ารักษาค่าดูแลใช้จ่ายเพิ่มอีกมากขึ้นอีกแล้วก็บางทีถ้าเกิดสูญเสียน้องอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกของเราไปอีกเนี่ยก็คือการเลือกอาหารที่ดีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย ประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้อยู่กับเราได้นานมากขึ้นด้วย
ครับคือวันนี้นะครับทางแบรนด์นะครับแล้วก็ พนักงานคานิว่าทุกคนนะครับตั้งใจและมุ่งมั่นที่จัดงานนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้านะครับแล้วก็ partner ทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนแบรนด์คานิว่าด้วยดีมาตลอด4ปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็ฝากแบรนด์คานิว่านะครับแล้วก็สินค้าในเครือนะครับ รวมถึงฝากสินค้าตัวใหม่อย่างคานิว่า Creamy แล้วก็คานิว่า Holistic Grain Free ไว้ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับทางแบรนด์เราขอสัญญาแล้วกันครับว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาสินค้านะครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่คุณรักนะครับตามสโลแกนของคานิว่านั่นก็คืออาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวแล้วก็อาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบขอบคุณครับ